กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเจาะประเด็นนะคะ อย่างที่ทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมไว้ค่ะว่าช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครใกล้มากๆค่ะ เพราะว่าอยู่ในเขตของกรุงเทพมหานครนั่นเองฝั่งธนบุรีหรือว่าเวนิสตะวันออกนั่นเองค่ะ ยังคงพูดคุยกับทางท่านผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญ ท่านจะเป็นคนพาเราไปเที่ยวกันนะคะ เป็นโครงการที่น่าสนใจกับโครงการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวธนบุรีค่ะ โครงการนี้ประกอบด้วยการท่องเที่ยวกี่ส่วนบ้างคะท่าน
ครับเราก็มองดูนะฮะว่า เราเอาของใหม่ของเก่ามารวมกัน
ค่ะ
เรามีทรัพยากรที่ดีคือคลองอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเลือกสวนไร่นามีอะไรที่ยังคงเหลืออยู่นะฮะและวิถีชุมชนเก่าๆนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ผมก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นสมัยก่อนเนี่ยเราเคยมีการไม่ใช่สมัยก่อนทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ก็คือประเพณีชักพระ
อืม
นะฮะวัดนางชีซึ่งจะมีประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีเลยนะฮะแล้วก็เป็นประเพณีเก่าแก่มาประมาณ 200-300 ปีแล้วนะครับก็
ค่ะ
ผมเคยลงเรือประมาณ2 ปี 3 ปีแล้วนั่นมาอยู่เป็นผอเขตเนี่ยก็มองดูเอ๊ะแต่ละสถานที่ที่เราผ่านเนี่ยน่าแวะกันเลย แต่ว่าพอลงเรือ
อื ม
ประเพณีเขาไม่แวะนะเขาจะไปแวะ
<laughs> เขายิงยาวเลย
ที่ตลิ่งชันอย่างเดียวหรือวัดไก่เตี้ยอย่างเดียวแล้วก็ยิงยาวเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเราเนี่ยอาศัยคลองหลักก่อนก็คือใช้เส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมต่อสายใหม่เนี่ยนะฮะก็คือแม่น้ำบางกอกใหญ่หรือคลองบางหลวงออกแม่น้ำออกคลองบางกอกน้อยนะครับแล้วก็ไปออกแม่น้ำเจ้าพระยาสายหลักแล้วก็วนกลับเข้ามาทางเขตธนบุรีนะครับก็เชื่อมเป็นรูปวงกลมมันจะเป็นลูปวงกลมนะฮะถ้าเราทำตัวนี้ได้เป็นหลักในเรื่องของการชักจูงในเรื่องการท่องเที่ยวทางคลองเนี่ยก็คงจะดีนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ก็เลยวางแผนว่าเอ๊ะถ้างั้นจะดึงทำยังไงถ้าคลองอย่างเดียวหรือนั่งอย่างเดียวมันก็คงไม่ดีก็คงจะควรจะแวะตามที่ก็เลยบอกว่าก็คงตอนนี้กำลังฮิตกันก็คือเรื่องการไหว้พระเก้าวัดแต่ส่วนใหญ่จะไหว้พระเก้าวัดก็คือไปทางรถทางอะไรอย่างเงี้ยเราเอาไหว้พระเก้าวัด ทางเรือทางคลองซึ่งปีที่แล้วเนี่ยทางเขตภาษีเจริญจัดเฉพาะอยู่ในเขตเองเพราะเขตภาษีเจริญนี่มีวัดสำคัญถึง27วัดอยู่ตามคลองนี่เป็น10เลยนะฮะเราก็จัดไหว้พระเก้าวัดจากคลองภาษีเจริญนะฮะก็เลี้ยงมาคลองบางหลวงนะฮะก็ได้ 9วัดซึ่งคนแล้วก็แต่งกายย้อนยุคนะฮะโอ้โหตอนนั้นเป็นที่ฮือฮามากแล้วคนก็ชอบใจแล้วก็แต่งกายมาร่วมกับเราแล้วก็มาจบที่วัดกำแพงก็คือไอ้ตรงตลาดน้ำคลองบางหลวงเรานะครับพอได้รับประสบความสำเร็จเราก็เลยมองตัวนี้ขึ้นมาก็เลยจัดว่าถ้าเราทำโครงการเนี่ยก็ควรจะเป็นโครงการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งทางเรือก็คือทางคลอง
อืมอืม
โดยใช้อาศัยแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมหรือใช้เส้นทางเดิมเนี่ยแหละเส้นทางของการชักพระวัดนางชีที่เขาทำกันมาอยู่แล้วเนี่ยหลายๆร้อยปีเนี่ยนะฮะเป็นการตามรอยอีกแล้วก็ได้ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยมีได้หลายอย่างเลยนะครับอันที่สองก็คือเรามองว่า
อื ม
พวกนี้สวชอบนะฮะเรามาดูคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวมั่ง
สวนี่คือสูงวัย
สุขสูงวัย <laughs> นะเอาคนรุ่มหนุ่มรุ่มสาวมั่งนะครับตอนนี้ฮิตอะไรฮะจักรยานนะครับ
อา โอ้ฮิตมาก
โอ้โหแล้วคน target group เราเป็นเทียบหลักหมื่นนะฮะ ชมรมจักรยานต่างๆในกรุงเทพหรือปริมณฑลใกล้เคียงเนี่ยก็เลยจะเอาใจเขาว่าถ้าอย่างนั้นเราก็จัดเป็นแรลลี่จักรยานเพราะว่าเส้นทางมันซอกซอนได้อยู่แล้วประกอบกับจะได้
อื ม
ตรงกับนโยบายของท่านผู้ว่าด้วยนะฮะในการท่องเที่ยวใช้เรือรถรางล้อเข้ามา merge กันนะฮะเชื่อมต่อกันเพราะว่าทางเขตภาษีเจริญมีรถไฟฟ้ามาถึงละนะที่สถานีบางหว้า
ค่ะ อืม ค่ะ
รถไฟฟ้าของ BTS เนี่ยข้อดีน่ารักอย่างหนึ่งก็คือให้จักรยานขึ้นได้ นะฮะเขาสามารถเอาจักรยานขึ้นเป็นยิ่งเป็นจักรยานพับยิ่งสบายเลยนะฮะขึ้นมาบ้านอยู่สุขุมวิทบ้านอยู่สีลม
อ๋อ อ๋อไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องกลัวเลยขึ้นมาไม่ต้องไปใช้รถอะไรเลยแล้วก็มาลงที่บางหว้า
อืม
มาถึงก็เอาจักรยานลงปั่นเลยคราวนี้ ท่องเที่ยวตามรูทที่เราพยายามจะคิดขึ้นใหม่เนี่ยให้ว่าสามารถตรงไหนได้บ้างแต่ว่าต้องการให้เชื่อมทั้ง
อืม
15 เขตแต่ว่าบางเขตก็ท่านสามารถปั่นต่อไปเองได้นะฮะแต่ว่าเราทำเป็นตัวอย่างให้ก่อนเป็นคล้ายๆเป็น
อืม อืม
pilot project ให้ก่อนนำร่องให้
ค่ะอา
นะก็เลยทำเป็นเรื่องแรลลี่จักรยานขึ้นมาอีกแต่ขณะเดียวกันก็สอดแทรกความรู้นะฮะกระบวนการการแลกเปลี่ยนความเรียนรู้ไปในตัวแรลลี่นี้ด้วย
อา
แล้วก็มีการสันทนาการมีตั้งเวทีสุดท้ายมีการแจกรางวัลก็ดึง ความสนใจมีแจกของที่ระลึกอะไรต่างๆเป็นกระเป๋าเป็นเป้อะไรต่างๆให้กับทางผู้ที่จะมาร่วมงานกับเรา
อือฮึ อะฮะ
เพื่อเขาจะได้ไปบอกต่อ
ก็คือสรุปโครงการนี้จะมี2กิจกรรม
ใช่ครับใหญ่ๆ
กิจกรรมแรกเลยก็คือล่องเรือ
ไหว้พระเก้าวัด
อย่างที่ท่านบอกว่าจากที่เคยล่องเรือประเพณีชักพระและเห็นแนวโน้มว่ามันน่าจะไปได้ไปเชื่อมต่อแหล่งท่องเที่ยวกับเขตอื่นๆได้
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วก็ไหนๆเราก็มีทรัพยากรแล้วโดยเฉพาะคลองต่างๆ
ครับ
ไปได้หมดเลยก็คิดว่าเนี่ยร่องเรือน่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองก็คือในเรื่องของปั่นจักรยาน
ครับ
สองกิจกรรมนี้นี่ครอบคลุมทุกวัยเลยนะคะ
ทุกวัยฮะทุกวัยได้เลย
<laughs> ได้หมดเลย
แม้จะปั่นจักรยานเนี่ยเด็กก็ยังมาได้นะครับลงเรือเด็กนี่ก็ยังมีเด็กเล็กๆเลยนะฮะที่เขาถ่ายคลิปมาส่งมาให้ผมเนี่ยเด็กอ่อนๆเนี่ยพ่อเป็นคนอุ้มมาเมื่อวานอาทิตย์ที่ผ่านมาเองนะฮะก็มีแล้วปั่นจักรยานของเราจะมีชุมชนจักรยานเด็กที่วัดโคนอน
ค่ะ อืม อืม อืม
ก็จะมาร่วมกิจกรรมกับเราตลอดเนี่ยคราวนี้ก็มันจะมาร่วมด้วยนะฮะก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะสองวัยมาเจอกัน
อืม กลายเป็นส่งเสริมกิจกรรมในครอบครัวให้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ครับใช่
พูดถึงกิจกรรมแรกกันก่อนเลยกับกิจกรรมล่องเรือเห็นท่านบอกว่าเริ่มไปแล้วอยากให้ท่านเล่าให้ฟังนิดนึงว่าภาพรวมในกิจกรรมนี้ค่ะตั้งแต่เริ่มเลยจนถึงขณะนี้เนี่ยไปเที่ยวไปวัดอะไรยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับผมก็คือจริงๆที่จุดประสงค์ครั้งแรกเราต้องการทำให้เป็นลูปคือวงกลม
ที่ท่านบอก
นะฮะ ให้ทำเป็นวงกลมแล้วก็แวะตามวัดสำคัญคือเรามองว่า เขตพี่ๆเนี่ยมีของดีวัดดังอยู่แล้วนะฮะที่คนเขาอยากเที่ยวอยู่แล้วถ้าเราบอกถึงว่าเดี๋ยวจะพาเที่ยววัดอรุณเดี๋ยวจะพาเที่ยววัดระฆังวัดกัลยาซึ่งตอนนี้กำลังดังดังหลายเรื่องนะฮะ
อืม อา
คนก็อยากมาละแต่ในขณะเดียวกันเราจะได้เสริมวัดที่เราต้องการโปรโมทแล้วเป็นวัดดีดังเพิ่มขึ้นอีกอย่างเช่นของเขตฝั่งเขตบางกอกใหญ่ก็คือวัดหงส์
ค่ะ อืม อืม
รัตนาราม
เห็นท่านบอกว่าหลายคนไม่รู้จักแต่วัดนี้มีของดีซ่อนอยู่
วัดนี้มีของดีเยอะมากเลยฮะโอ้โหถ้าไปนี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะแล้วก็วัดกำแพงบางจากนะฮะที่เราจะมาแวะแล้วก็วัดปากน้ำภาษีเจริญซึ่งเมื่อก่อนคนก็ไม่ค่อยรู้จักละแต่ตอนนี้เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
จุดสำคัญแล้วก็กำลังดังอีกเช่นเดียวกัน
ดังๆเลยค่ะ <chuckles>
ดังอยู่เหมือนกันนะครับก็เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราก็จะเอาดังอยู่แล้วเนี่ยมาช่วยดึงนะฮะ
อืม
ทำให้ ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะไปเริ่มที่ผมไปเริ่มที่เขตตลิ่งชันคือวัดตลิ่งชันเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเขตตลิ่งชันจะมี ตลาดน้ำอยู่ถึง2ตลาดใกล้ๆกัน
อะฮะ
เดี๋ยวจะปั่นจักรยานด้วยนะตรงเนี้ยแล้วก็จะมีที่จอดรถที่โรงเรียนที่วัดได้สะดวกนะถ้าใครเอารถมา
ค่ะ อืม
เราก็จะเริ่มที่วัดแล้วก็ไหว้พระก่อนเลยที่วัดตลิ่งชันก็เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาเหมือนกันแล้วก็มีองค์พระประธานที่เขาเรียกว่าทรงเครื่องจักรพรรดิ มีน้อยมากนะฮะในประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยเราได้มาพบมาเห็นละนะฮะแล้วก็ไหว้ของดีของงามเสร็จเราก็ลงเรือ8
อืม
โมงนะครับไปล่องเรือออกไปทางที่คลองบางหลวงเลยนะฮะผ่านประตูน้ำคลองบางกอกน้อยเสร็จก็ไปวัดที่วัดที่2ก็คือวัดสุวรรณาราม
อืม ค่ะ ค่ะ
วัดสุวรรณารามเนี่ย เมื่อเดิมชื่อวัดทอง สำคัญยังไงเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ประหารชีวิตพม่าเป็นพันๆศพ
โอ
พระเจ้าตากสินท่าน้เอาพม่าจากค่ายบางแก้วในประหารที่นี่แล้วก็เป็นวัดที่มีหลวงพ่อเขาเรียกหลวงท่านชื่อหลวงพ่อติ๋วนะฮะท่านจะเก่งในการปั้นอะไรต่างๆและที่มันมี
ค่ะ ค่ะ อืม
อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินนะครับให้ได้ไหว้ละ1ครั้งละนะฮะแล้วก็ในอุโบสถก็มีพระสำคัญเช่นเดียวกันจากนี้มาเสร็จไปที่เขต
ค่ะ
บางกอกน้อย
อืม
คือวัดอรุณวัดระฆัง
ค่ะ
วัดระฆังนี่
เรารู้กันอยู่แล้ว <chuckles> สมเด็จพุฒาจารย์โตดังมากค่ะ
หลวงพ่อโตพรหมรังสีฮะ และนอกจากนั้นที่ลึกไปกว่านั้นเนี่ยจะมีนอกจาก หลวงพ่อโตแล้วเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า เรือนแดงนะครับ
อืม
ที่จะมีรูปของท่าน พระเจ้าตากสินมหาราชและศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะเป็นเรือนที่รื้อมาเป็นของโอรสท่านแล้วยกให้วัดนะฮะ
ค่ะ อา อา
น่าจะไปไหว้อย่างมากแล้วไปขอใครอยากจะขอเรื่องอะไรก็ให้ไปขอได้เลย
อืม อืม
นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องวัดระฆังที่ชื่อวัดระฆังเนี่ยเพราะเคยขุดเจอวัดระฆัง
อืม
รอหนึ่งท่านเอามาไว้ที่ วัดพระแก้ว
ค่ะ
แล้วท่านก็สร้างระฆังมาให้ใหม่อีก
อืม
5 ชิ้น ก็เป็นของเก่าแก่นะครับแล้วก็คนละสีหน้าถ่ายรูปนะฮะแล้วมีหอพระไตรปิฎกอีกต่างหากแค่วัดระฆังนี่ก็เดินเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วมันเสร็จแล้วเราก็ไปที่วัดอรุณราชวรารามโอ้โหนี่ก็ดัง
อันนี้ก็วัดดังวัดดัง
อันนี้สากลเลยนะฮะเป็นที่นานาชาติรู้จักหมดนะฮะพระปรางวัดอรุณยักษ์วัดอรุณ
ค่ะ
แล้วมีเด็ดไปกว่านั้นก็คือเรามีเกล็ดก็คือพอเราไปที่โบสถ์น้อยเนี่ยจะมีแท่นของสมเด็จพระเจ้าตากสินแท่นบรรทม
อืม
อยู่ที่นั่นเช่นเดียวกันนอกจากจะไปไหว้ พระประธานเสร็จแล้วนะฮะ พระประธานก็สำคัญพระประธานเนี่ยเท่ากับเราได้ไหว้รอสองด้วยเพราะอัฐิของท่านอยู่ใต้ฐาน
อ
ชุกชีขอืงพระประธานและท่านเป็นคนที่ปั้นใบหน้าของพระประธานที่วัดอรุณ
ม อื
นะฮะเสร็จแล้วเรามาลอด
ม
มาเสี่ยงทายนะฮะ
ค่ะ
ลอดฐานลอด แท่นบรรทม
ค่ะ
ที่โบสถ์น้อยได้อีกแล้วก็มาชักดาบ
อืม
โอ้ได้หลายอย่างนะฮะมาถึง
อุ๊ย ท่านค่ะอย่าลงเยอะเดี๋ยวคนต้องไปเองค่ะ
<laughs> แต่ข้อเสียก็คือเหลืออีกครั้งเดียว
<laughs> ค่ะ
นะฮะพอวัดอรุณเสร็จมาวัดกัลยาแล้วกัลยานี่ดังอยู่แล้วนะฮะแล้วเป็นเรื่อง
เออ
ในกระบวนทั้งหมดทุกวัดเนี่ยมีวัดกัลยาเท่านั้นที่สร้างสมัยรัตนโกสินทร์
อืม
เพราะว่าสร้างถวายต้นตระกูลกัลยาณมิตรเนี่ยสร้างถวายแล้วก็รอสามมาปรับปรุงซะเยอะนะฮะซึ่งตอนนี้มีปัญหาอะไรกันอยู่เนี่ยก็น่าไปดูนะครับ
อืม ค่ะ
และที่สำคัญมาวัดหงส์อย่างที่ผมบอกวัดหงส์นี่มีของดีๆเยอะมากเลยนะฮะเป็นแหล่งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านมามีศาลที่สมเด็จพระเจ้าตากสินที่มีการบวงสรวงทุกปี
อืม
มี อาบน้ำมนต์ที่อาบน้ำมนต์ที่ก่อนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินจะไปรบทุกครั้งต้องมาอาบน้ำมนต์ที่นี่ซึ่งไม่ค่อยมีใครรู้
อื ม
แล้วก็มีบ่อน้ำมนต์ใหญ่มากเลยนะฮะ108วัดน้ำมนต์จาก108วัดจะมาอยู่ที่นี่
อ๋อเหรอคะ
เพราะท่านจะต้องอาบก่อนที่จะไปรบทุกครั้ง
อา
ที่ทำสงครามสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมีหลวงพ่อแสนหลวงพ่อแสนนี่รุ่นเดียวกับหลวงพ่อเสริมหลวงพ่อใสนะครับเป็นพระที่ลอยน้ำเช่นเดียวกันเขาบอกว่าที่ชื่อหลวงพ่อแสนก็คือ
อา
คนแสนคนเนี่ยเอาขึ้นมาเอาขึ้นไม่ได้เพราะท่านไม่ยอมท่านมาขึ้นที่นี่ใช้คน 4-5 คนก็ขึ้นมาที่วัดหงส์นี่ได้เพราะเมื่อก่อนเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใหญ่
อืมจะ ค่ะ
อันนี้คือเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าแล้วเนี่ยถึงอยากให้ไปนะฮะแล้วก็มาที่วัดอินทารามวัดอินทารามนี่เป็นวัดของสมเด็จพระเจ้าตากสินเลยนะครับเพราะว่าพระสรีรังคารของท่านแล้วก็มเหสีท่านอยู่ที่สถูปทั้งสองอันที่อยู่ข้างหน้าวัดอินทารามแล้วก็มีโบสถ์
ค่ะ อะฮะ
แท่นที่ท่านมานั่งวิปัสสนาก่อนสมัยปลายรัชกาลของท่านอยู่ที่นี่เลย
ค่ะ อือฮึ
และศักดิ์สิทธิ์มากนะครับใครที่เป็นลูกพระเจ้าตากสินหรือความเคารพนับถือหรืออยากจะรู้จักประวัติท่านเนี่ยมาเส้นนี้ได้เลย
อือฮึ อืม
แล้วก็มาที่วัดปากน้ำนะฮะวัดปากน้ำศรีเจริญก็จะมีเจดีย์ใหญ่ก็คือเจดีย์มหาราชมังคลาก็คือเจดีย์ราชมงคลเนี่ยนะฮะที่
อืม
สมเด็จท่านสร้างไว้เนี่ย ก็จะมีสารีริกธาตุสำคัญนะแล้วก็ข้างใต้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะจะมีพิพิธภัณฑ์ดั้งเดิมมีเรือโบราณมีวิธีการกระทำหนุนอะไรนาเนี่ยจะโชว์ไว้ที่นั่นและของสวยๆเยอะมากนะครับ
อืม ค่ะ คนเขาก็ไปหา อะไรนะสมเด็จพระปากน้ำกันใช่ไหม
รุ่นหนึ่งอะไรเงี้ยไม่รู้หาเจอป่ะนะครับและที่สำคัญก็หลวงพ่อสดนะฮะร่างท่านก็ยังอยู่ให้คนสักการะได้นะครับเพราะท่านก็ดังในเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน
<laughs> ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เราก็มาจบที่วัดกำแพง ก็คือวัดกำแพงบางจากที่ผมบอกว่าเมื่อก่อนเคยเป็นเมืองเนี่ยนะฮะที่ชื่อวัดกำแพงเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นกำแพงใหญ่สมัยรัชกาลที่5ท่านเคยมาเสด็จทอดพระกฐินนะฮะถวายทอดผ้าพระกฐินท่านก็เห็นกำแพงบอกสวยงามมากท่านก็บอกว่าวัดนี้เมื่อก่อนชื่อว่าวัดปากน้ำคลองบางจาก
ค่ะ อืม
วัดปากคลองบางจากแต่พอเราก็จะเปลี่ยนพอท่านบอกก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อวัดกำแพงแล้วตอนนี้ยังมีซุ้มกำแพงที่ว่าเนี่ยนะฮะ
อืม ยังอยู่
เหลืออยู่ ที่เดียวในประเทศไทยที่อายุประมาณ 200-300 ปี ยังมีคงอยู่ฝรั่งเห็นนี่ชอบมากฝรั่งมาถึงนี่โอ้โหแบบมหัศจรรย์มาก
อ๋อ
wonderful มากเลย
ค่ะนี่คือการร่องเรือไหว้พระ 9วัดนะคะที่ท่านได้บอกไปคือนอกจากเราจะได้อิ่มบุญเราจะได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์
ได้พระเก้าวัด ครับ
ที่ท่านได้เล่าตั้งแต่ต้นเลยนะคะตั้งแต่วัดแรกไปจนถึงวัดสุดท้ายนะคะแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาด้วยนะคะประวัติความเป็นมารู้หมดเลยคือ
วัดสุด ใช่ฮะ ได้ทำบุญด้วย
มันได้คือครบหมดเลยจริงๆค่ะแต่ที่น่าเสียดายคือเหลือแค่ทริปสุดท้ายแล้ว
ครับ ครั้งเดียว ก็มาเองได้นะฮะเพราะว่าที่เราจัดเนี่ยเราพยายามจะให้ผู้ประกอบการ
นำร่องก่อนใช่ไหมคะอืม
นำร่องฮะแล้วก็ต่อไปเขาคงจะมีแล้วตอนนี้เขามีความแนวคิดตอนนี้ที่วัดกำแพงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเริ่มคนมาทางเรือเนี่ยจะเยอะละ
ค่ะ
เพื่อจะมาดูบ้านศิลปินด้วยมาดูวิถีริมคลองบ้านเรือนเก่าๆริมคลองด้วย
อืม อย่างครั้งสุดท้ายที่ท่านบอกว่าที่จัดเป็นทริปของโครงการนี้เองนะคะอีกทีนี่คือวันที่เท่าไหร่อะคะ
วันที่ 2ครับ
สอง
เสาร์เนี่ยสุดท้ายแล้วฮะแต่ตอนนี้แน่นมากเลยฮะโอ้โหแบบเข้ามาเต็มตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วนะฮะเราก็พยายามจะให้ลงแต่จริงๆเรากังวลเรื่องความปลอดภัยนะก็เลยต้องขอและอย่างคือเราแจกอาหารฟรีของว่างก็กลัวจะไม่ทั่วถึง
เสาร์สุดท้ายแล้ว เต็มแล้ว อืม อ
นะฮะบางทีก็ต้องขออภัยนะครับแต่ก็น่าจะมีอีกเพราะที่เราจะมีแบบสอบถามตอบรับเพื่อเราจะทำเป็นเรื่องงานวิจัยเลยนะฮะสุดท้ายจะทำงานวิจัยเพื่อจะเป็นแนวโน้มแล้วก็เป็นข้อเสนอแนะว่าเราควรจะไปทางไหนเรื่องนี้เหมาะสมไหมและควรจะมีข้อเสนอแนะเป็นคำถามปลายเปิดให้ผู้ที่มาเนี่ยคือเขาไม่ต้องเสียอะไรเลยเพียงแต่ว่าเขามาช่วยเราช่วยคิดช่วยเราทำ
ืม อืม อืม ค่ะ โอ้ยไปเถอะค่ะฟรีขนาดนี้นะคะได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ครั้งสุดท้ายต้องขออภัยด้วยเต็มแล้วจริงๆแต่ถ้าเกิดท่านอยากไปเองตามรอยนี้ได้อันนี้เป็นโครงการนำร่องนะคะ
เท่านั้นเอง เต็มแล้วจริงๆครับ ใช่ครับใช่ครับ
จากผลตอบรับที่ท่านทำมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหกระฉูดฮะดีมากเลยคือคนตอนนี้ก็คืออยากให้จัดอีก
อ๋อ ค่ะ
ไอ้จัดอีกเราก็จัดได้นะฮะแต่ว่าคือต้องใช้เวลานะครับในการแล้ว มันต้องต่อยอดไปที่อื่นต่อนะฮะคือเราที่เรานำร่องไปเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาตามนะฮะซึ่งก็มีมาบ้างแล้วส่วนใหญ่เขาจะเที่ยวอยู่แค่3วัดที่แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม อืม ที่บอกไปต้นๆใช่ไหมคะค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราเปิดหลุดรูปนี้ทั้งหลุมเนี่ยก็เริ่มมีตอนนี้รู้สึกจะเริ่มมีนะฮะเขาเก็บประมาณหัวละพัน กว่าบาท
อ๋อ
เริ่มทำกันบ้างละจากไกด์ที่เขามาลงเรือกับเราเนี่ยเขาก็เริ่มรวมตัวกันละ
ออกไปจุดประกายเลย
ไปจุดประกาย
อือ
ครับ
ก็ดีดีดีค่ะเพราะว่ามันเป็นการส่งเสริม
ครับ
การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชิงระบบนิเวศแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมพุทธศาสนาประวัติศาสตร์สร้างรายได้กับชุมชนอีกด้วย
วัฒนธรรม จน ครับครับผม
ครบหมดเลยจริงๆโครงการนี้ดีจริงๆค่ะยังเหลืออีกหนึ่งกิจกรรมค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้านะคะกิจกรรมนี้เอาใจ
ครับ
ขาปั่นเลยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่ตอนนี้ฮิตกันมากๆนะคะในการปั่นจักรยานค่ะทางฝั่งธนเองโดยเฉพาะเขตภาษีเจริญเนี่ยก็เห็นว่าควรแล้วที่จะเอากิจกรรมนี้มาเริ่มต้นนะคะกับโครงการที่เรียกได้ว่าปั่นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นแรลลี่จักรยานแบบสร้างสรรค์ด้วยนะคะสร้างสัมพันธ์ร่วมใจค่ะจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างติดตามได้ในช่วงหน้าพักกันสักครู่ค่ะ